คอนเทนเนอร์โชว์เคสรีวิว ตู้ modular house แบบบ้านสำนักงานออฟฟิศรุ่นไม่มีห้องน้ำภายใน ฟรีแอร์ฟรีค่าขนส่ง สวัสดีครับท่านผู้ชม คอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์คลิปรีวิวนี้ครับผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ที่เตรียมจัดส่งที่บางปูสมุทรปราการครับเป็นตู้ที่นำไปทำเป็นสำนักงานขายออฟฟิศนะครับ รายละเอียดของตัวตู้ modular house ที่เป็นสำนักงานใบนี้มีอะไรกันบ้างมาชมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ครับโครงสร้างเป็นเหล็ก wide flange เหล็กมอกอและเหล็ก zinc ตัวตู้มีความกว้างอยู่ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตรยาว เจ็ดจุดสองศูนย์ เมตรสูง สองจุดห้าศูนย์ เมตรโครงสร้างทั้งหมดจะถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิมและพ่นทับด้วยสีจริงของโครงสร้างอย่างที่เห็นในภาพคือสีน้ำตาลครับ ตัวผนังและหลังคาของตัวตู้เป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป showcase Isowall ซึ่งลักษณะของแผ่นเป็นแผ่นเหล็กด้านบนแผ่นเหล็กด้านล่างและตรงกลางเป็นโฟมซึ่งตัวโฟมตัวนี้คือโฟมโพลีสไตรีนโฟมคุณสมบัติของโฟมคือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ ส่วนผนังภายนอกภายในทั้งหมดจะถูกเคลือบสีรีดลายวอลเปเปอร์ลดการก่อตัวของหยดน้ำและฝุ่นเรียบร้อยแล้วครับดังนั้นตู้ใบนี้จะมีฉนวนทั้ง หลังคาและผนัง ด้านหน้าครับที่เป็นด้าน เจ็ดจุดสองศูนย์ เมตรครับ ตัวตู้จะมีการตกแต่งลายไม้นะครับแล้วก็จะมีขาให้สำหรับตัวตั้งตู้มีหกชิ้นนะครับก็คือด้านหน้าสามด้านหลังสามสูงสิบเซนนะฮะตัวนี้ ประตูทางเข้าครับเป็นประตูบานเปิดครับ จะมีฝั่งซ้ายที่เห็นนี่นะฮะจะเป็นบาน fix ครับ นี่นะครับนี่คือบาน fix แล้วก็ด้านขวาครับเป็นบาน fix อีกชุดหนึ่งครับ ส่วน ตรงกลางครับจะเป็นประตูบานเปิดครับ กรอบอลูมิเนียมทั้งหมดเป็นสีดำสามารถระบุได้มีดำกับขาวนะฮะ ตัวตู้ครับด้านหน้าจะมีหน้าต่างบานเลื่อนสลับกรอบอลูมิเนียมสีดำพร้อมมุ้งลวดให้สองชุดและมีการตกแต่งลายไม้สำหรับเป็นกันศาสตร์ตัวนี้ครับ นี่นะมีการตกแต่งกระจกนะครับก็เป็นกรอบอลูมิเนียมสีดำแล้วก็มีการตกแต่งลายไม้ อีกสามจุดนะครับ นี่คือโคมไฟกิ่งด้านหน้าด้วยครับมีให้สองชุดนะฮะ นี่ผมรีวิวตอนประมาณสี่โมงครึ่งครับแสงอาจจะไม่ดีนิดหนึ่งตัวนี้นะครับนี่คือการตกแต่งลายไม้ลายเสี้ยนซ้อร่องนะครับแล้วก็มีคิ้ว สำหรับการตกแต่ง ตัวกันศาสตร์ครับของหน้าต่าง นี่นะฮะ แล้วก็จะมีโคมไฟกิ่งอีกหนึ่งชุดตรงทางเข้า ตรงนี้ก็จะเป็นชุดเทเรสนะครับเล็กๆนะครับไว้สำหรับวางรองเท้าเดินเข้ากันฝนนะตรงนี้เนี่ยครับแล้วก็จะมีหลอดไฟด้านบนครับอีกหนึ่งชุดครับ นี่คือด้าน เจ็ดจุดสองศูนย์ เมตรของตัวตู้ด้านหน้าส่วนด้านซ้ายมือของตัวตู้ครับจะมีกระจกแบบบานฟิกครึ่งบานเปิดนะครับมีให้สองชุดเดี๋ยวเห็นในภาพนะครับคือด้านบนตรงนี้นะฮะจะเป็นบานกระทุ้งเปิดออกมาครับ นี่นะฮะผมเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ นี่นะเป็นบานเปิดออกมาและด้านล่างครับคู่ล่างจะเป็นบาน fix ครับ หลังคาครับทิ้งน้ำลมด้านหลังนะฮะตัวนี้จะเป็น slope นะครับ ด้าน หลังของตัวตู้ครับจะเป็นด้านทึบครับตัวนี้ เป็นผนังทึบทั้งหมดนะฮะตำแหน่งประตูหน้าต่างทางลูกค้าสามารถสลับมุมได้ซ้ายขวาหน้าหลังครับ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะฮะเพราะในชุดมีให้หมดแล้วส่วนด้านขวามือของตัวตู้ถ้าหันหน้าเข้านะครับ ตัวนี้จะมีพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาดแปดนิ้ว แบบมีฝาครอบหนึ่งชุด power plug ตัวผู้ตัวเมียสำหรับต่อไฟเข้าตรงนี้หนึ่งชุดแท่ง ground สาย ground มีให้แล้ว ตัวนี้ฟรีเครื่องปรับอากาศ Central Air Inverter หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ครับ นี่นะฮะตัวนี้นะฮะ เสร็จแล้วครับ ตัวตู้ครับนี่คือตำแหน่งของตัวตู้ภายนอกทั้งหมด เรียบร้อยนะฮะตัวนี้ มาดูตำแหน่งของ ภายในกันต่อครับ สีสามารถเลือกได้นะครับ มาดูภายในครับ เริ่มจากผมพาที่ระบบไฟฟ้าก่อนครับด้านไกลครับที่ถูกต่อจาก power plug เมื่อสักครู่จะถูกต่อเข้ามาที่ตู้ควบคุมของเลเซอร์พร้อม main circuit และ circuit ให้แล้ว แล้วก็มีตัว พัดลมดูดอากาศฮาตาริตำแหน่งการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ หน้าต่างก็จะเป็นบานกระทุกให้สองฝั่งอยู่แล้วครับทางฝั่งซ้าย และก็ฝั่งขวาด้านไกลครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นบาน fix นะครับตรงนี้ นี่คือตำแหน่งของกระจกด้านข้าง ส่วนด้านหน้าครับก็ จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสลับล็อกได้มีมุ้งลวดให้เรียบร้อยแล้ว ตัวโคมไฟครับด้านในครับจะมีให้อยู่ห้าชุดครับเป็นหลอด ตัว แอล อี ดี สี warm white ครับโคมสีขาว ตำแหน่งปลั๊กคู่กาวมีให้ทุกมุมแล้วนะครับเป็นของฮาโก้ครับ มุมนี้มุมด้านไกล นี่นะครับ จะเป็นปลั๊กคู่กาวแล้วก็ทางด้านเข้าครับสวิตช์ปิดเปิดควบคุมทั้งโคมไฟชุดด้านหน้าในตู้นะครับและพัดลมดูดอากาศฮะ เทสระบบกันเลยครับ เปิดครับ ด้านหน้า พัดลมดูดอากาศ หลอดไฟครับ พื้นครับเป็นโครงสร้างเหล็กถักเสร็จแล้วปูทับด้วยสมาร์ทบอร์ดหนา สิบหก มิลและปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้พร้อมคิ้วบัวให้รอบตู้ ครับนี่คือคิ้วบัวนะฮะ นี่คือภายในตัวตู้ทั้งหมดครับ สรุปภายในครับระบบไฟฟ้ามีให้เครื่องปรับอากาศมีให้ฉนวนกันความร้อนมีให้หลอดไฟสวิตช์ปลั๊กคู่กาวของฮาโก้เครื่องปรับอากาศพัดลมดูดอากาศ ประตู ทางเข้าหน้าต่างบาน fix สองฝั่ง แล้วก็ย้ายมาที่ประตูทางเข้า นะครับตัวนี้มี อุปกรณ์ทุกอย่างรีโมทเครื่องปรับอากาศ นะครับใบรับประกันอะไรมีให้ครบหมดแล้วครับ นี่นี่คือภายนอกของตัวตู้ Modular House แบบไม่มีห้องน้ำ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมครับ สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท at sign Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมตู้ Modular House กว้าง สาม เมตร ยาว เจ็ด เมตร ยี่สิบ สูง สอง เมตร ห้าสิบ แบบไม่มีห้องน้ำภายในครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ